สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะมาชมมาส่องพระนะครับนะมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับนะวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในหัวข้อที่ว่านะครับผม ลุงแกว่านะครับ เป็นสีผึ้งของหลวงพ่อกวยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่ายังไงกันบ้างนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ก็พอดีนะครับนะ ผมได้มาจากบ้านลูกค้านะครับนะครับ ก็เลยแกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็พูดคุยอะไรกันก็คือเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าทำไม ผมถึงเอามานะครับเนาะ นะครับ เอามายังไงอะไรยังไงนะครับเนาะก็มาทางทำนองนั้นนะครับ ก็ตามสไตล์ของช่องผมนะครับ ผมก็จะเน้นชมส่องนะครับ แล้วก็เน้นพูดคุยกันนะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ ไม่ได้แบบเน้นนะครับนะ5 ล้าน 10 ล้านไม่ได้เน้นที่ตัวเงินเป็นหลักนะครับเนาะก็มาเหมือนนะครับ พี่น้องนะครับ เพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ ชมส่องพระไปด้วยกันนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับเนาะก็ว่า ทำไมถึงได้มาจากบ้านลูกค้านะครับ อะไรยังไงนะครับเนาะ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆพี่จะได้เข้าใจกันนะครับเนาะเพราะ การเล่นพระนะครับ เรื่องเล่านะครับเนาะบ้านเก่าเสาโยมันก็มีมาของคู่กันนะครับเนาะมันก็ต้องมีเหตุและผลนะครับ ว่าผมได้มาจากบ้านลูกค้ายังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับนะ ผมนะครับ ผมสายสะสมนะครับนะก็สะสมเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีแบ่งออกบ้างนะครับเนาะ แล้วผมไม่มีหน้าร้านนะเพื่อนๆพี่ผมไม่มีตู้พระนะครับ ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ ผมก็เลยไม่นิยมไปตามสนามนะครับ เพราะผมไม่มีที่ระบายนะครับนะ ผมจะไปเป็นกิจจลักษณะต้องไปสนามนั้นต้องไปสนามนี้ต้องไปประกวดนั้นประกวดนี้หาของนะครับ ถ้าเขามีที่ระบายนะครับเนาะเขาก็ไปหาได้นะครับ เขาก็มีตู้ไว้ขายนะครับ มีหน้าร้านไว้ขาย แต่ผมไม่มีนะครับ ผม ของที่ผมได้มาส่วนมากจะเกิดจากการพูดคุยกันนะครับเนาะ ของลูกค้านะครับลูกค้าผมนะครับ ลูกค้าผมมาอย่างไงนะครับก็นี่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ผมมีอาชีพนะครับเนาะ เปิดบริษัทนะครับ รับทำบัญชีนะครับผมนะครับ จะได้ทราบกันนะครับ ผมมีอาชีพเป็นทางนี้นะครับเนาะแล้วลูกค้ายังไงนะครับ ก็คือนะครับ ใครทำบัญชีกับทางผมนะครับเนาะก็คือ เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งผมจะเข้าไปหาครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ทางลูกค้าก็จะต้องเตรียมบิลนะครับเนาะบิลซื้อบิลขายนะครับเนาะ หักแวตหักอะไรนะครับเนาะบิลค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ที่ต้องยื่นภาษีกับประกันสังคมนะครับนะ ก็คือเราจะเจอกันเดือนละครั้งนะที่คำว่าลูกค้าผมนะครับผม และลูกค้าผมก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนะพ่อแม่ลูกค้านะครับลุงลูกค้านะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนร้านขายของชำนะครับ แล้วคุณเล่นพระนะครับเนาะเขารู้ว่าเราชอบพระนะครับเนาะห้อยพระอะไรไปเขาก็จะขอดูผมก็ขอดูเขานะครับแล้วเขาก็เดือนนึงก็จะเอามาอวดทีบางเดือนก็ไม่มีนะครับเนาะแล้วแต่อารมณ์เหมือนกันครับเนาะ แล้ว บางเจ้าก็เป็นลูกค้าที่เป็นร้านขายของชำนะครับเนาะ ก็ยุคนี้นะครับอย่างที่รู้กันนะครับเนาะ ยาบ้ามันถูกนะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็มีคนเอามาแลกเปลี่ยนเป็น เงินเป็นทองไปนะครับเนาะเอาพระมาแลกเปลี่ยนนะครับก็บางทีเขาได้มาเขารู้ว่าเรา ชอบนะครับเขาเก็บไว้ ก็เก็บไว้อวดนั่นแหละครับเนาะก็เก็บไว้พูดคุยกันจะได้มีเรื่องพูดคุยกันนะครับก็บางทีก็ เราลือขอแบ่งเขามานะครับเนาะบางองค์ก็ เปิดแพงก็ไม่ได้กันบางทีก็ไม่ถูกใจผมก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้กันนะครับเนาะ แต่นี่ครับเนาะ ชุดนี้นะครับเนาะเป็น ลุงแกว่านะครับเนาะเป็นของสีผึ้งของหลวงพ่อกวยนะครับเนาะก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมานะครับก็หลวงพ่อกวยสีผึ้งผมก็ไม่ค่อยถนัดนะเพื่อนๆพี่แต่นะครับ แต่มันมีเหตุนะครับผมนะก็สีผึ้งของหลวงพ่อกวยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับที่แกว่า ยังไงผมถึงเอามานะครับเนาะก็นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับเนาะท่านมรณภาพปี2522นะเพื่อนๆพี่ดูความเก่านะครับนะ นี่นะครับ แกว่ารับมาจากวัดหน้านะครับผมนี่ครับเนาะดูความเก่าของตะกรุดนะเพื่อนๆพี่ก่อนอื่นเลยนะครับเนี่ย ถึงยุคครับนะครับ22นะครับแล้วก็นี่ครับ ตัวสีผึ้งนะครับเนาะตัวสีผึ้งมีร่องรอยการใช้นะเพื่อนๆพี่นะครับมันคลาสสิกตรงนี้แหละครับเนาะ นะครับ แกบอกแกใช้นะครับ แกใช้มาตลอดนะครับอุ้ยแกะไม่ออก เดี๋ยวแกะออกอยู่แล้วครับเดี๋ยว อันนี้แน่นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเนาะเนี่ยไม่มีร่องรอยการใช้นะ นี่ครับเนาะก็คือนะครับ ถ้าเขาไม่รู้ที่มาจริงๆเขาคงจะไม่ใช้นะเห็นเพื่อนพี่นะครับเป็นรอยมือเลยนะเพื่อนพี่นะครับแล้วก็รอยพองนะครับ นี่นะครับนี่ มีนกนะมีตะกรุดแล้วก็มีปลานะครับแล้วก็มีพระนะครับเพื่อนพี่ แล้วก็มีร่องรอยการใช้นะครับเนาะมันคลาสสิกตรงนี้แหละครับเนาะมันเก่าถึงยุคนะเพื่อนพี่นะครับ ไอ้นิยายนะครับเนาะใครก็พูดได้นะครับเนาะ แต่นะครับนิยายบ้านเก่าเสาโยใครก็พูดได้นะครับแต่ถ้าของนะครับเนาะคำพูดในนิยายเขานะ70-80 ปีนะครับ 70-80 ปีแต่ ของที่เขาเอามาโชว์มัน5 ปี10 ปีหรือทำเมื่อวานมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับแต่นี่นะครับเนาะ พ่อกวยมรณภาพปี2522นะครับเนาะสีผึ้งเขาถึงสบายนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เพื่อนๆพี่ดูผ่านะเห็นไหมครับนะ ผ่าที่อยู่ข้างในนะเพื่อนๆพี่เนี่ยครับดูไข่อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ2522นะครับ ถึงสบายครับนะครับแล้วก็นี่ครับตะกรุดนะครับผมนี่ครับ ก็เลยเอามานะครับเนาะผมสายสะสมนะครับเนาะก็ต้องดูที่ชอบนะครับแล้วก็เนี่ยครับ เครื่องรางก็นะครับอย่างที่รู้กันนะเพื่อนๆพี่แท้ไปก่อนนะเพื่อนๆพี่แท้ไว้ก่อนนะครับที่ค่อยไปว่ากันนะว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับแต่ก็นะครับ ก็เอามาก่อนนะครับผมก็ดีนะครับเขาก็ให้ข้อมูลเรามานะครับเนาะก็ แล้วเขาก็ใช้จริงนะ โอ้โหแน่นปังเลยเพื่อนพี่นี่ครับเนาะเห็นไหม ร่องรอยการใช้ทุกตลับเลยนะเพื่อนพี่นะครับเห็นไหมครับแต่ก็ยังเหลือเยอะนะเพื่อนพี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ ก็ คิดว่านะครับเนาะแต่เขาไม่มั่นใจในที่มาขนาดนั้นเขาคงไม่ใช้จนขนาดนี้นะครับผม ก็เขาบอกว่านะครับมีลูกมีเมียแล้วนะครับก็เลิกใช้มานานแล้วนะครับก็เลย เห็นผมชอบนะครับเนาะนะครับ อุ๊ย เห็นผมชอบนะครับก็เลยนะครับเนาะ ก็เลยมาให้ดูนะครับแล้วผมก็เลยขอแบ่งแกมานะครับเนาะนะครับ เสียดาย <laughs> นะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนาะก็นะครับเนาะก็มาดูนะเพื่อนๆพี่มาดูความเก่ากันก่อนนะ นี่ครับตะกรุดนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ถึงยุคสบายครับนะครับถ้ายุคหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ดูไข่พระเห็นไหมครับไข่พระที่อยู่ข้างในนะครับเนาะลืมนะครับ โทษทีนะครับ เขาไม่เห็นนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาอยู่ข้างล่างนะครับเนาะเดี๋ยวส่องข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวไปเปิดอันใหม่นะครับเนาะนี่ครับ ไม่อยากจะเอาไม้แคะนะครับเนาะนี่ครับเนาะดูไข่ผ้านะครับนี่ครับ2522ถึงยุคสบายนะครับผมแล้วก็เนื้อสีพงสีผึ้งนะครับเนาะ สบายครับนะครับนี่มาดู องค์ที่เห็นพระดีกว่านะคุณพี่นะครับเดี๋ยวครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยพระนะครับ ดูไข่พระดูนะครับเนาะ ถึงยุคสบายนะครับเนาะแล้วก็เนื้อสีผึ้งนะครับเนี่ยครับ สบายนะครับเนาะ ก็เครื่องรางนะครับเพื่อนๆพี่นะครับธรรมชาติการใช้นี่สำคัญนะครับผมนะครับ ของต้องดีจริงนะครับคนถึงใช้นะครับคนที่เขาได้มาเขาถึงใช้นะครับผม นะครับไอ้ที่แบบว่าได้มานะครับเก่าเก็บนะครับผิวหิ้งอยู่บนหิ้งตลอดนะครับ ของอายุเกือบ100 ปี 70-80 ปีดูเหมือนใหม่แล้วก็มาบอกว่านะครับเก็บดีเก็บดีนะครับเนาะเก็บดีนะครับ ได้มาจะเข้าตู้เซฟไม่ให้โดนลมโดนอากาศขนาดนั้นเลยแหละครับเนาะมันก็แปลกๆนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ ใช้วิจารณญาณกันดูนะครับผมนะครับผมก็ถึงบอกนะครับนะเครื่องราง ธรรมชาติการใช้สำคัญนะครับผมนะครับผม แต่ต้องใช้จริงๆนะไม่ใช่แบบดูแล้วแบบไม่ใช่ฝนนะเพื่อนๆพี่นะครับทั้งพระทั้งเครื่องรางนะครับ ธรรมชาติการใช้สำคัญแต่ไม่ใช่เป็นฝนนะครับสึกก็ต้องสึกเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่สึกแบบ เท่ากันหมดนะครับ อันนี้ใช้มาแต่โอ้โหนะครับ ใช้มาแบบสึกเท่ากันหมดมันก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะเพื่อนๆพี่ พระไม่มีหูเงี้ยสมมตินะครับเนาะแต่สึกเท่ากันหมดเพื่อนๆพี่ว่าแปลกไหมนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับมันก็อย่างที่บอกนะครับธรรมชาติการใช้นะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็นะครับก็อย่างที่บอกในหัวข้อนะครับเนาะลุงแกว่าเป็นสีผึ้งของหลวงพ่อกวยนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆว่าไงกันบ้างก็นะครับเนาะก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับเนาะ เพลินๆไปครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ ไม่ว่ากันนะสายใครนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นแดงๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ มีเลขหนึ่งด้วยนะครับ นี่ แต่เนื้อสีผึ้งอันนี้ไม่จัดเท่าในตลับนะพี่จะใสๆหน่อยนะครับแต่มีพระมีอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ครับเนาะ นะครับไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับเนาะเนื้อจะ เนียนๆนะครับเนาะ นะครับ แต่องค์ในเลี่ยมเนี่ยโอ้โหจัดทุกอันเลยนะครับผมจัดเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับเนาะเปรียบเทียบกันอีกทีเห็นไหมครับนะจะโค่นคักเลยอ่ะพี่เหนียวนึบเลยนะครับ นะครับกับ นี่นะครับเนาะ กับมีเลขหนึ่งจะออกใสๆนะคุณพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมกันจนจบนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ